สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การสำรวจเรื่องราวจากแหล่งข้อมูลของเรานะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องหนังสืออนุสรณ์งานศพ คุณนาถสิงหศักดิ์ค่ะ พิมพ์เมื่อพศ สองพันห้าร้อยแปด
ครับผม ซึ่งความน่าสนใจของเล่มนี้คือมันมีเอ่อตำนานหนังสือสามก๊กที่เป็นพระนิพนธ์ของสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพรวมอยู่ด้วย
ใช่ค่ะ เป้าหมายวันนี้ของเราก็คือจะลองมาสกัดแก่นของหนังสือเล่มนี้กัน ทั้งเรื่องของคุณนาถสิงหศักดิ์เอง แล้วก็เรื่องความสำคัญของสามก๊กในบ้านเรา
ครับ มาดูกันว่ามันเชื่อมกันยังไง มีอะไรน่าสนใจซ่อนอยู่บ้าง
เริ่มที่คุณนาถสิงหศักดิ์ก่อนเลยนะคะ ท่านเป็นใครมาจากไหนคะ
ครับ จากข้อมูลที่ลูกๆท่านเขียนไว้ ท่านเป็นนักธุรกิจนะครับ เจ้าของโรงงานนอสิงห์ที่ทำเครื่องสำอางตรามะนาว คือเริ่มจากการช่วยกิจการอำพันปรุงบุผาของคุณพ่อท่านมาก่อน
อ๋อ แต่เหมือนจะมีอีกบทบาทที่เด่นมากๆเลยใช่ไหมคะ เรื่องม้าแข่ง
ใช่เลยครับ อันนี้น่าสนใจมาก ท่านเป็นเจ้าของคอกม้าชื่อนาถสิงหศักดิ์เลย แล้วก็มีทำร่วมกับเพื่อนๆด้วยนะครับ แถมยังเคยเป็นเอ่อกรรมการราชตรีนามัยสมาคมด้วย
โห ไม่ธรรมดาเลยนะคะ
ครับ ความฝันใหญ่ของท่านเลยคืออยากชนะถ้วยพระราชทานดาร์บี้ให้ได้
แล้วท่านทำสำเร็จไหมคะ
สำเร็จครับ ปี สองพันห้าร้อยหนึ่ง หมาชื่อพัทรินคว้าถ้วยมาได้เป็นเรื่องที่น่าภูมิใจมากๆของท่านเลย
สุดยอดเลยค่ะ นอกจากธุรกิจกีฬาแล้ว เหมือนท่านจะเคยทำงานการเมืองแวบๆด้วยนะคะ
ครับผม เคยเป็นสมาชิกสภาเทศบาลนครกรุงเทพอยู่ช่วงสั้นๆ แต่ภาพจำของคนส่วนใหญ่คือเรื่องความใจกว้างชอบช่วยคน
มีเรื่องเล่าด้วยใช่ไหมคะ ที่คุณฉออิสรศักดิ์เขียนไว้ว่าท่านเคยโดนหลอกเรื่องที่ดิน
อ๋อ ใช่ครับ หัวเราะเบาๆ เรื่องที่ดินริมน้ำที่จะเห็นตอนน้ำลดเท่านั้น อันนั้นก็สะท้อนว่าท่านเอ่อค่อนข้างจะใจดีแล้วก็เชื่อใจคนง่ายไปนิดนึง บางทีก็ช่วยจนตัวเองลำบากเหมือนกัน
แต่น่าชื่นชมในความใจดีนะคะ แล้วก็ยังมีเรื่องนิสัยรักการอ่าน ความจำดีเยี่ยม
ใช่ครับ และที่สำคัญมากๆ คือการยึดมั่นในคุณธรรม ความซื่อสัตย์ อันนี้ท่านพยายามปลูกฝังให้ลูกๆตลอด
อืม ซึ่งพอพูดถึงคุณธรรมความซื่อสัตย์มันก็เลยน่าสนใจว่า เอ๊ะ แล้วทำไมหนังสืออนุสรณ์ของท่าน ถึงมีเรื่องตำนานหนังสือสามก๊ก ซึ่งแบบว่าเนื้อหามันเต็มไปด้วยกลยุทธ์เล่ห์เหลี่ยมการเมืองเข้ามาอยู่ด้วยได้ล่ะคะ
นั่นน่ะสิครับ เป็นคำถามที่ดีเลย คือคำนำของกรมศิลปากร กับเนื้อหาในพระนิพนธ์เอง ก็อธิบายไว้นะครับว่า สมเด็จกรมพระยาดำรง ท่านทรงนิพนธ์เรื่องนี้ขึ้น
อ๋อ ท่านนิพนธ์ขึ้นมาเองเลย
ครับ ตอนที่จะพิมพ์สามก๊กในงานพระเมรุ สมเด็จพระปิตุฉาเจ้าสุขุมาลมารสี ปี สองสี่เจ็ดศูนย์ นะครับ จุดประสงค์หลักคือเอ่ออยากจะแก้ไขข้อผิดพลาดในฉบับพิมพ์เก่าๆ แล้วก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับที่มาความสำคัญของสามก๊ก
ท่านส่งค้นคว้าเยอะเลยสิคะ
ใช่ครับ มีผู้เชี่ยวชาญช่วยด้วย อย่างพระเจนจีนอักษร สุดใจตันตกาศ นี่ช่วยด้านข้อมูลจีน ส่วนศาสตราจารย์ยอร์ชเซเดส ก็ช่วยเรื่องข้อมูลอินเดีย
แล้วเนื้อหาหลักๆในตำนานเนี้ยที่สมเด็จกรมพระยาดำรงทรงรวบรวมไว้มีอะไรบ้างคะ
ท่านเริ่มจากการอธิบายก่อนเลยครับว่าสามก๊กเนี่ยจริงๆมันไม่ใช่แค่พงศาวดารแต่มันคือสามก๊กจีหรือจดหมายเหตุเรื่องสามก๊ก
อ๋อ เป็นจดหมายเหตุ
ครับ ที่นักปราชญ์จีนคือล่อกวนตงเอามาแต่งเรียบเรียงใหม่ให้เป็นเหมือนตำราศึกษายุทธศาสตร์การเมืองการสงครามและมันก็มีวิวัฒนาการของมันนะจากนิทานที่เล่าๆกันมาไปสู่งิ้วจนมาเป็นวรรณกรรมที่เรารู้จักกันดี
แล้วส่วนที่เกี่ยวกับไทยโดยตรงล่ะคะ การแปลมาเป็นภาษาไทยเนี่ยเป็นยังไงคะ
อันนี้น่าสนใจมากครับ สมเด็จกรมพระยาดำรงท่านสืบค้นแล้วก็ให้ข้อมูลว่าน่าจะเริ่มแปลกันในสมัยรัชกาลที่หนึ่งครับ ราวๆปีพศสองพันสามร้อยสี่สิบแปด
โห นานมากแล้วนะคะ
ครับโดยมีเจ้าพระยาพระคลังหนเป็นผู้อำนวยการแปลซึ่งทำไปพร้อมๆกับการแปลเรื่องไส้ฮั่นเลย
อ๋อ แปลคู่กันเลย
ใช่ครับถือเป็นจุดเริ่มต้นเลยนะที่ทำให้มีการแปลพงศาวดารจีนเรื่องอื่นๆตามมาอีกเยอะแยะในยุคต่อๆมา
แล้วเรื่องสำนวนการแปลล่ะคะ ได้ยินว่าฉบับเจ้าพระยาพระคลังหนนี่สุดยอดมาก
ถูกต้องครับสมเด็จกรมพระยาดำรงท่านก็ชี้ว่าสำนวนแปลฉบับนี้เนี่ยได้รับการยกย่องว่าดีเยี่ยมเลยอ่านเข้าใจง่ายจนกลายเป็นแบบเรียนไปเลยแต่ท่านก็ตั้งข้อสังเกตไว้นิดหนึ่งว่าเอ๊ะสำนวนมันอาจจะมีสองแบบหรือเปล่าคือช่วงต้นถึงกลางเรื่องกับช่วงท้ายๆเรื่อง
ทำไมล่ะคะ
ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเจ้าพระยาพระคลังหนท่านถึงแก่อสัญกรรมไปก่อนในปี สองพันสามร้อยสี่สิบแปด ก่อนที่จะแปลจนจบสมบูรณ์หรือเปล่าอันนี้เป็นข้อสังเกตนะครับแล้วก็มีอธิบายเรื่องการเรียกชื่อตัวละครด้วยว่าฉบับไทยเนี่ยยึดตามสำเนียงฮกเกี้ยนเป็นหลัก
อ๋อ ถึงว่าชื่อไม่เหมือนสำเนียงจีนกลางที่เราคุ้นเคยกัน แล้วการพิมพ์ล่ะคะ พิมพ์ครั้งแรกเมื่อไหร่คะ
การพิมพ์ครั้งแรกนี่ต้องยกให้หมอบรัดเล่ครับท่านเป็นคนพิมพ์ครั้งแรกเลยในปีพศสองพันสี่ร้อยแปด
ก็หลังจากแปลมานานพอสมควรเลยนะคะ
ใช่ครับประมาณหกสิบปีได้การพิมพ์ครั้งนั้นสำคัญมากนะครับเพราะมันทำให้สามก๊กแพร่หลายในวงกว้างขึ้นเยอะเลยกระตุ้นให้คนหันมาอ่านหนังสือแล้วก็มีการพิมพ์หนังสืออื่นๆตามมาอีก
แต่ก็มีข้อควรระวังเหมือนกันใช่ไหมคะ
ครับผมสมเด็จกรมพระยาดำรงเนี่ยท่านก็ตั้งข้อสังเกตไว้ว่าฉบับพิมพ์ครั้งหลังๆเนี่ยอาจจะมีความคลาดเคลื่อนไปจากต้นฉบับเดิมบ้างจากการคัดลอกต่อๆกันมา
ฟังแบบนี้แล้วการที่นำตำนานหนังสือสามก๊กซึ่งเต็มไปด้วยเรื่องราวซับซ้อน มาอยู่ในหนังสืออนุสรณ์ของคุณนาถสิงหศักดิ์ผู้ที่ได้รับการยกย่องเรื่องคุณธรรมความซื่อสัตย์มันก็ดูมีความหมายบางอย่างนะคะ
ใช่เลยครับมันอาจจะมองได้หลายมุมนะมุมหนึ่งก็คือเป็นการเชิดชูคุณค่าที่คล้ายกันบางอย่างคือสามก๊กเนี่ยให้บทเรียนเรื่องปัญญากลยุทธ์ความเข้าใจธรรมชาติมนุษย์ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ส่วนคุณนาถสิงหศักดิ์ก็เป็นบุคคลตัวอย่างด้านคุณธรรมความซื่อตรงการสร้างประโยชน์ให้สังคมการเอาสองเรื่องนี้มาไว้ด้วยกันก็เหมือนเป็นการให้เกียรติทั้งตัวบุคคลและก็คุณค่าทางปัญญาที่วรรณกรรมมอบให้
อื ม เป็นการจับคู่ที่น่าสนใจจริง ๆ ค่ะ
หรืออาจจะมองว่าเป็นการนำเสนอภาพคู่ขนานกันก็ได้ ระหว่างโลกอุดมคติที่คุณธรรมนำทาง อย่างชีวิตคุณนาฏกับโลกแห่งความเป็นจริงที่ซับซ้อน เต็มไปด้วยกลเกมอย่างในสามก๊ก
เพื่อให้เห็นภาพรวมของชีวิตและสังคมมากขึ้น
ประมาณนั้นครับ อาจเป็นการเชิดชูทั้งความดีงามส่วนบุคคล และความเข้าใจในกลไกความเป็นไปของโลก ควบคู่กันไป
สรุปแล้วจากการสำรวจหนังสืออนุสรณ์เล่มนี้ เราก็ได้เห็นภาพชีวิตของคุณนาสิงหศักดิ์ชัดเจนขึ้นนะคะ ทั้งบทบาทนักธุรกิจ นักกีฬา แล้วก็คนที่มีคุณธรรมสูง
ครับ ควบคู่ไปกับประวัติศาสตร์เบื้องหลังของวรรณกรรมอมตะอย่างสามก๊กฉบับแปลไทย ที่มีอิทธิพลต่อบ้านเรามานานมาก
ทำให้เห็นเลยว่าหนังสืออนุสรณ์สมัยก่อนนี้มีคุณค่ามากจริง ๆ นะคะ บรรจุเรื่องราวได้หลาย ๆ มิติมาก
ใช่ครับ ทั้งประวัติคน ประวัติศาสตร์วรรณกรรมอยู่ในเล่มเดียวกันได้
ทีนี้ก็มีคำถามทิ้งท้ายให้ผู้ฟังลองกลับไปคิดกันดูนะคะว่า การที่เราได้รู้ประวัติศาสตร์อันยาวนานของสามก๊กในไทย ตั้งแต่การแปลการพิมพ์ มันเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อตัวเรื่อง หรือตัวละครไปบ้างไหมคะ
หรือว่าเรื่องราวความซื่อตรงของคุณนาฏในชีวิตจริง มันให้แง่คิดอะไรกับเรา เมื่อเทียบกับโลกแห่งอำนาจกลอุบายในสามก๊ก มันสะท้อนกัน หรือมันขัดแย้งกันในความคิดของเรายังไงบ้าง
ค่ะ ลองนำไปขบคิดต่อยอดกันดูนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ